คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Messenger แล้วก็ Facebook นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาในบัญชี Facebook แล้วเจอคำว่า เซสชั่นหมดอายุ ในส่วนตรงนี้อย่าเพิ่งให้เราไปกดตกลงนะคะ ให้เรากด Back หรือว่ากด Home ออกไปก่อนนะคะ ส่วนวิธีการแก้ไขก็คือให้เราไปที่ การตั้งค่าของมือถือจะเป็นรูปฟันเฟืองแบบนี้ค่ะ ซึ่งคำสั่งการตั้งค่าของมือถือแต่ละรุ่น แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่คำสั่งก็จะไม่แตกต่างกันมากนัก ให้เราไปหาคำว่า แอปจัดการแอป แอปพื้นฐานการตั้งค่าแอปแบบนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนนี้ให้เรามาหาแอป Facebook นะคะ เราสามารถใช้การค้นหาในตำแหน่งตรงนี้ได้ ก็คือพิมพ์ค้นหาแอปตัวนั้นไปเลยค่ะ เป็น Facebook ก็คลิกไปเลยนะคะ ในส่วนนี้เราจะต้องไปล้างข้อมูลหรือว่าล้าง Data นะคะ บางครั้งเราเข้ามาก็จะเจอคำสั่งนั้นเลย แต่ถ้าหากว่าไม่เจอ รุ่นนี้จะเป็น Samsung นะคะ ให้เรามาที่คำสั่งที่เก็บในส่วนตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นคำว่าจัดการข้อมูลแล้วก็ลบแคชนะคะ ให้เรามาเลือกที่จัดการข้อมูลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราล้างข้อมูลหรือว่าจัดการข้อมูลเพื่อนๆจะต้องจำ user แล้วก็รหัสผ่านของตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อที่ว่าจะกลับมาล็อกอินในบัญชี Facebook อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการล้างไฟล์ขยะแล้วก็ล้างข้อมูลต่างๆ เพื่อให้เราเข้าบัญชี Facebook ได้อีกครั้งอะค่ะ ก็ให้เรามาเลือกยืนยันก็คือตกลงเลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ แต่คลิปนี้จะเป็นเพียงการสาธิตนะคะ ของปุ้ยไม่ได้มีการเซสชั่นหมดอายุแต่อย่างใด เมื่อเราล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดย้อนออกไปนะคะ แล้วก็มาล้างแอป Messenger เพราะว่าสองแอปนี้เขาเชื่อมกัน ก็ให้มาหาแอป Messenger เหมือนเดิมค่ะ คือแอปนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปหาคำสั่ง ที่เก็บเช่นเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกที่จัดการข้อมูลหรือว่าล้างข้อมูลนะคะ มาเลือกที่ตกลง เมื่อเราล้างข้อมูลทั้งสองแอปเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปที่แอป Facebook ระบบจะให้เราล็อกอินใหม่ก็ให้เราใส่ User แล้วก็ Password เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้ปกติแล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่สามารถเข้าใช้งานได้ ก็ให้เราถอนการติดตั้งแอป Facebook แล้วก็ Messenger ออกจากเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็กลับไปติดตั้งใหม่ แล้วให้เราทดลองเข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่งเพื่อเข้าสู่ระบบบัญชี Facebook ของเราอะค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเซสชั่นหมดอายุ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาดังกล่าว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ